สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง ผีเสื้อฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้นะครับก็อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรีนะครับเมื่อกี้แมงกะบี้ก็ไปดูที่หน้างานนะครับ ที่วัดเขาคูบานะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ ตอนนี้คณะลิเกนะครับตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่า ไม่มีโดมนะครับไม่มีโดมกันฝน ในคืนนี้นะครับ แต่เมื่อเมื่อคืนวานเนี่ยฝนตกเกือบทั้งคืนเลยนะทุกคนนะ วันนี้ไม่รู้ยังไงนะครับ ไม่อยากให้ตกแต่ถ้ามันตกจริงๆก็ห้ามไม่ได้นะครับ ตอนนี้แมงกะบี้อยู่ตรง ทางรถไฟนะครับ ที่สระบุรีนะครับทุกคน เมื่อกี้เห็นร้านส้มตำนะครับ ว่าจะไปสั่งส้มตำเอาไปกินที่รีสอร์ทนะครับ อ่าโอเค อ่ะตรงนี้ก็สถานีรถไฟนะครับ ไม่ไม่ใช่สถานีมันเป็นรางรถไฟผ่านนะครับจุดขึ้นรถไฟไม่ใช่ตรงนี้นะครับ วันนี้บรรยากาศนะครับคลึ้มคลึ้ม นี่เลยครับ บรรยากาศวันนี้บอกเลยว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวจะข้ามไปซื้อส้มตำนะครับ อ่าจอดรถตรงนี้นะครับ โอเค ส้มตำครกเท่าไหร่ครับ
สั่งห้าลูก
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอคิวก่อนนะครับ อืม เอาไก่ย่างก็มีครบนะครับหมูย่างยังมีเลยนะครับ โอ้ไก่ไม้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
ไม้ใหญ่สี่สิบเล็กๆสิบบาทหมดเลยลูก
โอเคไม้ใหญ่สี่สิบนะครับทุกคนแล้วก็ไม้เล็กๆก็คือไม้ละสิบบาทตับก็สิบบาทเนาะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคนี่คือราคานะครับ อ่า วันนี้ก็สุดยอดเลยนะครับ อ่ะนะครับณขณะนี้ฝนยังไม่ตกนะครับ แต่ไม่รู้นะครับแต่ลมมันก็มีพัดตลอดนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับเหมือนรถไฟจะมาแล้วหรือเปล่านะครับ เสียงดังตื้อตื้อนะครับ อ่ะ สัญญาณอย่างนี้นะครับ บอกว่ารถไฟกำลังจะมานะครับทุกคนนะนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรถไฟให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาสั่งส้มตำมันก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ เอาอะไรจ๊ะ
ปูส้มตำปูปลาร้าเผ็ดน้อยครับ
ครับผม
เฮ้ยรถไฟมารถไฟมา เดี๋ยว ทำเหมือนเราไม่เห็นเราเคยรถไฟนะครับ มายังมายัง ฮึบ ขึ้นมาหรือยังครับ มุมนี้นะครับ ยังไม่รู้นะครับ มาจากด้านไหนเนี่ย รถไฟมาด้านไหนอ่ะ เหรอ <laughs> ยังไม่เห็น อ่า ยังไม่เห็นรถไฟวิ่งนะครับ ได้ยินแต่เสียงปูนนะฮะ อ่า ผมกินเผ็ดมากไม่ได้นะครับ เอาเผ็ดน้อยนะครับ จัดไป
ข้าวเหนียวไหมครับผม
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อครับ แล้วก็เอาตับไม้หนึ่ง
ครับ
นะครับ กินไม่เยอะเท่าไหร่
นั่นน่ะมาช้าๆนั่นน่ะมาแล้วนะ
<laughs> เฮ้ย มาแล้วแหละ เราเห็นรถไฟแล้ว ทุกคนรถไฟมาแล้ว มาแล้ว อ๋อ มันเป็นขบวนเนี่ย รถปูนหรือเปล่า นี่ครับ มันเป็นรถปูนนะ รถปูนนะ ที พี ไอ อะไรโพลีนนี่แหละ นี่ครับทุกคน มันเป็นรถขบวน เอ่อ สินค้าเนาะ นะครับ ไม่ใช่ขบวนโดยสารนะครับ ไปแล้ว แม่ผมก็โชคดีเนาะนะครับ มาถ่ายก็ได้เห็นรถไฟวิ่งนะครับ อ่า รถก็สัญจรไปมาได้ปกตินะครับ โอ้ นะครับทุกคน ไป แล้วก็กลับไปที่ส้มตำของเรานะฮะทุกคน อ่า พอดีเห็นรถไฟวิ่งพอดีนะครับ ที่นี่เราอยู่ในเมืองเนาะ ก็รถเยอะครับ รถวิ่งส่งของส่งอาหารก็เยอะนะครับ ข้ามถนนเราก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ เอ่
ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ตับแค่ไม้เดียวนะ
ครับ
ห้าสิบห้าบาทจ้า
อ่าโอเคเดี๋ยวเอาเงินให้แม่ค้าก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง
ตังทอนค่ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมมาให้เดี๋ยวผมให้
ตังทอน ตังทอนค่ะ
ตังทอนครับตังทอนครับ
อ๋อขอบคุณครับ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ไก่แล้วหิวจัดเลย
หิวจัด
ขอบคุณครับ
แม่ค้าไปดูลิเกเปล่า
อ๋อ <laughs>
อ่า
ไอ้วันนี้
น้องนุ่นมานะ
ใช่ใช่เห็นวันนี้เขาคุยกันอยู่
อ่าใช่ที่วัดเขาคูบาอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
นะขออย่างเดียวว่าอย่าตกก็แล้วกัน
นี่เลย ชอบอ่าที่เราอยากได้มากที่สุดก็คือไม่ให้ฝนตก
ใช่
โอ้เมื่อคืนตก ตกทั้งคืนเลย
ก็สองวันแล้วเนี่ย
สองวันแล้วใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะสระบุรีทำไมฝนตกเยอะจัง
ก็ยังว่าอยู่เนี่ย ปีนี้งานเขาคูบาทำไมโดนฝน
มันมีห้าวันใช่ไหมครับวันนี้วันที่สามแล้ว
ใช่ ใช่
โอ้โห
ถึงวันอาทิตย์แหละ
ถึงวันอาทิตย์อีกสองวันนะแต่วันเนี้ยฝนจะตก
อ่า ใช่
เมื่อกี้ผมไปดูเขามาแล้วเขาตั้งไว้ที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมกลางคืนเนี่ย
ใช่แต่มันตกจริงนะพอประมาณหกสักหกโมงมาเนี่ยมาแล้ว
ตกจริง เมื่อวันตกหกโมงจริงครับ
ใช่แต่เมื่อคืนก่อนนะเมื่อคืนเมื่อคืนวานก่อนน่ะจะจะตกหนักแต่เมื่อคืนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าคนขายข้าวยำอ่ะเขาเอาไปขายหน้าวัดเขาก็ยังขายได้อยู่เมื่อคืนเนี้ยเขาขายหมดอยู่จ้ะ
โอ้โห อืม ยังขายอยู่เลยใช่ไหมเฮ้ยเมื่อคืนฝนตกขนาดนั้นคนคนน้อยไหม
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยอีกเหรอ
ไม่น้อยนะเพราะว่า อ่าตกเขาตกช่วงเย็นแล้วทีนี้ช่วงประมาณประมาณสักทุ่มกว่าๆเนี่ย มันหยุดไง เมื่อวานนี้นะ
ครับแต่ว่ามันมัน
แต่มันก็ยังปล่อยๆอยู่
มันไม่เชิงหยุดมันเป็นปอยครับ
ใช่ แต่วันนี้ต้องลุ้นวันนี้ลุ้น
อืม วันนี้ผมคิดว่ายังไงคนก็เยอะอะ
ใช่
ต่อให้ฝนตกคนก็เยอะ
ใช่
คิดว่างั้นนะ
ใช่ก็มีแต่ลูกค้าก็ยังถามกันอยู่ว่าแม่ค้าคืนนี้ไปเขาคูบาไหมเหรอ
เออ เออวันนี้วันสำคัญนะเนี่ยเคยเห็นน้องนุ่นตัวจริงไหมครับ
ไม่เคย
โอ้ยโอกาสมาถึงแล้ว
จ้า
<laughs> โอกาสมาถึงแล้ว
จ้า
เออ นานๆจะได้มาสระบุรีนะ
จ้า
ปกติลุงฟ้าเนี่ยเขารับงานแถวราชบุรีนะ
อ่า
เป็นลิเกราชบุรีแต่น้องนุ่นนะเป็นลิเกโคราช
อ่า
อืมพรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้ลิเกของคุณพ่อของนุ่นไปเล่นที่ไอ้นุ่นอำเภอสูงเนินนะครับ
อ่า วันเนี้ยคนจะเยอะ
แต่วันนี้เนาะ
จ้า
เอาละเดี๋ยวผมจะไปชิม
จ้าจ้า
โอ้ยน่าอร่อยแซ่บหลาย นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปก่อนครับผม
ครับผม
เอาลุยครับทุกคนเดี๋ยวรถเยอะครับ เดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่รีสอร์ทของเรานะครับ ได้ดูทั้งรถไฟได้ทั้งซื้อส้มตำนะฮะ เอา นะครับคืนนี้ นะครับเดี๋ยวจัดไป ไฟกระพริบ นะครับ ผมก็เริ่มออกสตาร์ทมอเตอร์ไซค์นะครับตรงที่ตรงข้ามกับลานส้มตำนะครับทุกคน ก่อนอื่นที่เราจะ ออกรถนะครับเราก็ต้องดูซ้ายดูขวานะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นชุมชนนะครับเป็นในเมืองนะครับ รถจะวิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ ขับรถต้องใจเย็นนะครับต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับ ระยะนะครับจากร้านส้มตำนะครับ ไปยังรีสอร์ทที่แมงกะบี้อยู่นะครับ ไม่ไกลนะครับทุกคนนะครับ ไม่ไม่กี่เมตรนะครับ ประมาณ หกร้อยกว่าเมตรนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมขี่ตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับ ก็อยู่ในตัวเมืองนะครับ ทุกคนของกินนะครับ หาง่ายครับ มีเยอะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีเงินซื้อนะครับ มันหาง่ายก็จริงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ กินเท่าที่ เรากินได้ไม่ไม่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะครับผม นะครับ ผมก็ขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวข้างหน้านะครับ ผมก็เลี้ยวซ้ายนิดเดียวนะครับ ก็ถึงแล้วครับ รีสอร์ทที่เช่าไว้นะครับ เมื่อเช้า ผมก็เพิ่งไปต่อห้องนะครับ คืนละห้าร้อย สองคืนก็หนึ่งพันนะครับ ก็หมดไปหนึ่งพันบาทแล้วนะครับ นี่ครับ ผมก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปที่รีสอร์ทนะครับผม ข้างหน้ารีสอร์ทก็จะมีร้านข้าว แต่เขาขายกลางคืนนะนะ กลางวันไม่ได้ขายนะครับ นี่ครับ ก็คือรีสอร์ทที่ผมเช่าอยู่นะครับ ทุกคน ใครเคยมาเช่าที่นี่บ้างนะครับ ที่นี่ชื่ออะไรนะ แสงเทียนรีสอร์ทนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะจอดรถไว้ทางหน้าห้องนะครับ แล้วก็ เดินเข้าห้องไปนะครับ
ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็มาถึงห้องแล้วนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ